Drive World Car Review EP นี้เราอยู่กับเหล่า Mini Cooper ครับ รถที่เกิดมาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลในการเลือกซื้อ ทั้งหมดทั้งมวล 3 คันเนี่ยมีบุคลิกที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนทั้งหมดเลย เพราะว่าคันหนึ่งเป็นไฟฟ้าล้วนครับ อีกคันหนึ่งเป็นพื้นฐานของ mini F56 ทั่วไป และอีกคันเป็นรหัสตัวแรงที่เกิดมาเพื่อลงสนามแข่ง และทั้งหมดที่ว่าส่งกำลังที่ล้อคู่หน้าจากมอเตอร์ไฟฟ้า และจากเครื่องสันดาปล้วน 2.0 ลิตร 4 สูบเทอร์โบ จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ ครับคำตอบไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยแหละ ใครๆก็รู้ว่า John Cooper Works ต้องแรงสุดเร็วสุด พกม้ามาตั้ง 231 ตัว แรงบิด 320 นิวตัน เกียร์ลูกใหม่ 8 speed Dual Clutch Steptronic Sport พร้อมล็อกรอบออกตัว Launch Control รองลงมาค่อยเป็น Cooper S 192 แรงม้า 280 นิวตันเมตร มี Launch Control เหมือนกัน และกับอันดับสุดท้ายเจ้า Cooper SE ครับ พลังงานไฟฟ้า 100% ที่หนีกันนิดเดียว 184 แรงม้า 270 นิวตันเมตร แหมถ้าได้top speed ไม่ตันที่ 155 ก็คงจะดี ทั้ง 3 คันมีcharacter ตัวตนที่ชัดเจนครับ เจตนารมณ์หรือการ setup แตกต่างกันหมดเลย และเพื่อให้ทุกท่านทราบว่า Mini Cooper รุ่นไหนจะเหมาะสมกับใคร เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
นี่คือ Mini Cooper SE รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากค่าย mini หรือถ้าพูดลงไปลึกๆครับ มันคือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าขนาดเล็กจากบ้านใหญ่ครับ อย่าง BMW Group ซึ่งมันก็ไม่ใช่รถที่ใหม่อะไรหรอกนะ แต่ว่านี่ถือเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นของ BMW Group ที่หันมาพัฒนาเทคโนโลยี eDrive หรือทำรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในเครือให้แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมา นับตั้งแต่ concept car อย่าง Mini E ในยุค 2008 และ BMW i3 เจ้า Cooper SE F56 คันนี้ ต่อยอดประสบการณ์ดังกล่าวให้เป็นพื้นฐาน หรือจุดเริ่มต้นของแบรนด์ในเครือมาถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการขยายโรงงานที่เยอรมัน และการวางฐานการผลิตของมินิไฟฟ้าที่เมืองออกฟอร์ดประเทศอังกฤษ และเทคโนโลยี eDrive Generation ที่ 5 ที่จับวางอยู่ใน BMW หลากหลายรุ่นทุกวันนี้ ล้วนมาจากรากฐานของเจ้า Mini Cooper SE ตัวนี้นี่แหละครับ แต่ทว่า
รถยนต์ค่ายต่างๆ แบรนด์ต่างๆ ก็ขยายขนาดแบตเตอรี่ของเขาให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกันหมดแล้ว แต่ว่าเจ้า Mini SE คันนี้ยังใช้แบตเตอรี่ขนาดเดิมครับ ที่ 32.6 กิโลวัตต์อาวที่ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยขับได้แค่ 217 กิโลเมตรเท่านั้น ก็จริงอยู่ว่ามันใช้พื้นฐานเดียวกับ Mini Cooper ในรหัส F56 ซึ่งมันก็เป็นรถที่ให้การเกาะถนนให้การยึดเกาะที่ดี แล้วก็ให้การขับขี่ที่สนุกครับ และผมก็สามารถพูดได้เต็มปากเลยครับว่า Mini SE คันนี้ทำการกระจายน้ำหนักให้เป็นกลางมากๆ แล้วก็มอบความสมดุลในการขับขี่ได้ดีกว่า Mini Cooper ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปทั่วไป เพราะนอกจากชุดขับเคลื่อนครับที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้ามาแทนเครื่องยนต์สันดาป รถคันนี้เนี่ยก็ยังมีแบตเตอรี่แพ็ค 12 โมดูล 32.6 กิโลวัตต์อาวที่วางเป็นตัว T ตั้งแต่กลางรถเลยไปจนถึงท้ายรถ ที่ทำให้รถคันนี้ครับมีความเป็นกลางของน้ำหนักหน้าหลังที่ดีกว่า Mini Cooper ปกติ แต่จับวางมาครับกับโช้คแบบ comfort มีความสุนทรี มีความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมืองที่ดีมากๆ การเก็บหลุม การเก็บลอนทางด่วน ถือว่าทำได้ดีมากๆ แต่ก็ต้องบอกกันแหละว่า Mini Cooper ก็ยังเป็น Mini Cooper ครับ มันก็ยังมีจริตของความแข็งแข็งดิ้นดิ้นให้เห็นอยู่บ้างนะ แต่ว่าถ้าเทียบกันใน line-up ของ Mini Cooper รหัส F56 เนี่ย มันถือว่าเป็น Mini Cooper ที่นุ่มแน่นและนั่งสบายที่สุด เท่าที่ Mini รุ่นนี้จะให้ได้
แล้วความเป็นมินิในปัจจุบันให้อะไรเราได้บ้าง ที่แน่ๆคือเรื่องวัสดุงานประกอบครับ ความเป็นเอกลักษณ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ไม่ว่าจะสีบนตัวถังหรือลวดลายของเบาะ แต่ในทางกลับกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบ แล้วถ้าจะมองหามินิที่เรียบง่ายที่สุด เราก็มีพื้นฐานอยู่แล้วล่ะครับ Mini Cooper S
Minimalism น่าจะเป็นคำที่เหมาะที่สุดเลยครับสำหรับรถรุ่นนี้ เรียบง่ายสบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่ในรายละเอียดนะครับก็ยังมีจุดเด่น เช่นรูปทรงเอกลักษณ์แบบ 3 door hatch ไฟหน้าแบบ Full LED ไฟท้ายแบบ Full LED ลาย Union Jack กระจกแบบ Frameless และล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว ภายในของ Cooper S นะครับก็ดูเรียบง่ายเป็นกลางมากกว่า Edition อื่นๆครับ การดีไซน์เนี่ยดูเป็น monotone เบาะหุ้มด้วยหนัง และหน้าจอ Infotainment 8.8 นิ้วก็มีมาให้เป็นมาตรฐานครับ ตัวไฟรอบจอ Infotainment เนี่ยแจ่มมากๆ สามารถแสดงผลได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะอุณหภูมิแอร์ ไฟ Ambient Light ความเร็ว หรือแม้กระทั่งรอบเครื่อง และแอร์ของคันนี้นะครับได้เป็นแอร์อัตโนมัติ Dual Zone ด้วยครับ ซึ่งถ้าสำหรับสายมินิมอลนะครับ รถคันนี้ถือเป็นรถที่เรียบง่าย เข้าใจง่าย เป็นมิตรกับผู้ใช้งาน เพราะปุ่มก็ยังเป็นปุ่ม และหน้าจอกลางก็ไม่ได้ใช้ยากเหมือนรถหลากหลายค่ายในทุกวันนี้ครับ สำหรับ feel การขับนะครับ Cooper S ความแรงไม่ได้หนีห่างจากตัว SE แต่ด้วยความที่ยังเป็นเครื่องสันดาปที่มีเกียร์ โอ้โห ความเร้าใจของคันนี้นะครับทำได้ดีกว่า SE อยู่พอสมควรเลยทีเดียว Mini Cooper S นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันเป็นรถที่เหมาะกับการขับเที่ยวชิลๆซึมซับบรรยากาศธรรมชาติตามข้างทาง จริงเลยครับที่ช่วงล่างเนี่ยแข็งพอตัว แต่เมื่อคุณนำมาอยู่บนถนนดีๆ ถนนเรียบๆแบบนี้ การขับนี่โคตรจะสนุกเลยครับ โอ้โห
แต่ว่าที่สนุกของน้องไทม์เนี่ยก็ยังมอบอะไรให้เราได้อีกหลากหลายอย่างครับ เพราะเมื่อเจาะลึกลงในรายละเอียด Cooper S มาพร้อมกับความจุถังน้ำมันขนาด 44 ลิตร ยัดพลังงานทางเลือกได้ถึง E20 ที่วิ่งวิ่งกันเนี่ยเลขดีสุดครับไปได้เกือบ 20 กิโลเมตรต่อลิตรชนะ มีความหลากหลายบุคลิก และตัวตนที่ชัดเจน พวกเราก็เลยขอจำกัดความว่า
ฉะนั้น Cooper S คือมาตรฐานของรถ 3 door hatch ทั่วไปนี่แหละครับ ที่วิ่งในเมืองก็ได้ ออกต่างจังหวัดก็ดี แต่ Line Up Mini Cooper ยังไม่จบแค่นี้
ถ้าไม่นับเจ้า mini GP เจ้า JCW ก็เป็นคันหนึ่งครับที่แรงที่สุดเท่าที่มินิประเทศไทยนำเข้ามาจัดจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นการต่อเข้าโค้ง ระยะเบรกต่างๆ หรือแม้กระทั่งการ shift ของเกียร์เนี่ยต้องบอกได้ตามตรงว่าคันนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับการมาขับในสนามมากๆ เกียร์ชุดใหม่ที่อยู่ใน JCW ที่แตกต่างกับ Cooper S ที่เป็น Dual Clutch 8 Speed เนี่ย Steptronic Sport ก็เปลี่ยนได้ฉับไว ไม่มีอาการ lag ไม่มีการ delay คือต้องพูดกันตามตรงครับว่าตั้งแต่ผมขับรถขับเคลื่อนล้อหน้ามาที่ Equip ด้วยเกียร์ Dual Clutch เนี่ยคันนี้เป็นคันหนึ่งที่สามารถตอบสนองได้อย่างฉับไว เป็นเกียร์ที่ถูกจริตแบบตามสไตล์ Dual Clutch ที่มากที่สุดเท่าที่ผมเคยขับและเพราะว่าปกติครับจะมีอาการเวิ้นเวอร์อาการเย่อหน้าเย่อหลังเดี๋ยวอืดอาดอืดอาดแต่อันเนี้ยไม่เลยดูสิไปแบบ ปักมือปัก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 ลงไปถึง 8 แล้วดูกัน shift ขึ้นตึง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 มาถึง 2 มาถึง 3 แบบอะไรเงี้ยไปได้แบบสบายมากทำให้การจัดการนะครับแรงม้าแรงบิดลงที่ล้อคู่หน้าคันนี้ออกมาได้ดีสุดๆเลย เพราะการจับวางขุมพลังมาจากเครื่องยนต์เบนซิน B48 B20 เฮ้รหัสนี้คุ้นๆไหมนะ Twin Power Turbo Technology จากเครือ BMW Group นั่นเองครับ 320 นิวตันเมตร มีให้ใช้ตั้งแต่รอบ 1,450 ยาวไปตกที่ 4,800 แล้วแรงม้าสูงสุด 231 แรงม้ารับต่อที่ 5,200 จนไปสุดที่ Redline 6,200 น้ำหนักตัวถังเพียงแค่ 1,295 กิโลกรัมเท่านั้น และ top speed สามารถไหลได้ไปถึง 246 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนอกจากนั้นนะครับในเรื่องของ JCW หลายคนคิดว่าเฮ้ยออปชันมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้เหมือนจะใส่ใจอะไรไหมความจริงแล้วถ้าคุณขับแบบถนนปกติมันอาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรได้ขนาดนั้นหรอกแต่เมื่อมาอยู่ในสนามครับเบาะ bucket seat ต่างๆการเดิน stitching ระหว่างผ้าและหนังกลับมันทำให้ตัวเราเนี่ยมันโดนโอบรับสอดรับกับทุกสภาพถนนสภาพ track ที่มันโยนโมเมนตัมซ้ายขวาแรง G ฟาดไปฟาดมามันทำให้ตัวเราเนี่ยยึดติดกับรถทำให้รู้สึกว่าเหมือนมีแบบเป็น go kart feeling จริงๆและเรื่องของพวงมาลัยนะครับก็อยากจะพูดว่าเฮ้ยมันเป็นพวงมาลัยที่มีปรับหน่วงต่างๆตามโหมดการขับขี่นะไม่ว่าจะโหมด green โหมด mid และโหมดสปอร์ตเป็น Servotronic เหมือนกับ BMW เช่นกันเป็นแปรผันความเร็วต่างๆตามสภาพการใช้งานแบบองศาพวงมาลัยความเร็วที่เราเข้าไปหรือแม้กระทั่งแรง G ต่างๆมันคิดไปคำนวณหมดเลยทำให้รถขับหน้าคันนี้นะครับมันมีความมั่นใจต่างๆนานาในการขับ track ที่ดีมากๆถึงแม้ว่าหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยขับบนถนนหลวงอะโยนซ้ายโยนขวาอย่างเงี้ยแม่งโคตรหนักเลยแต่บอกตามตรงครับด้วยน้ำหนักตัวถังที่ผมบอก 1.2 ตันกว่าแล้วมาขับในสนามแบบนี้พอพวงมาลัยหนักประมาณเนี้ยมัน perfect แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน make sense นะว่าเรารู้แล้วแหละว่าสุดท้ายแล้วเจตนารมณ์ที่แท้จริงของ JCW เนี่ยมันก็ต้องมาขับในสนามและเจอโค้งเจอแคบอะไรอย่างเงี้ยคือเหมาะมากๆกับรถไซส์ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดสิ่งที่มันมากกว่าเรื่องของการขับในสนามครับที่นอกจากการที่เป็นรถที่ under ได้ดึงเบรกมือ drift ได้และการขับขี่ในชีวิตจริงเนี่ยก็ใช่ว่าเขาจะให้ไม่ได้นะและการขับขี่ทั่วไปครับเมื่ออยู่ในโหมด green หรือโหมด mid เนี่ยผมยังสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้มากถึง 18 กิโลเมตรต่อลิตรมันเป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็น hot hatch แบบสปอร์ตที่แรงม้าแบบประมาณนึงเลยเมื่อเทียบกับอัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักและยังสามารถไปได้ขนาดนั้นน่ะคือต้องบอกตามตรงครับว่ามินิไม่ใช่รถที่คุณจะใช้เหตุผลในการซื้อขนาดนั้นแต่เมื่ออารมณ์อยู่เหนือเหตุผลการได้มาขับการได้มาจับ feeling จริงๆว่าเอกลักษณ์จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงสุดท้ายครับมันจะสามารถตอบคำถามได้เลยว่าทำไมคนถึงยอมจ่ายราคามากกว่า3ล้านให้เจ้ารถคันนี้ mini F56 จะว่าไปได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วครับ เพราะพวกเราทราบกันดีว่ารหัส F66 และ J01 กำลังจะเข้ามาแทนที่ แต่กับการเดินทางมามากกว่าร่วม 10 ปี F56 มอบอะไรให้พวกเราได้หลากหลายอย่าง SE ตอบโจทย์สำหรับชีวิตคนเมือง ช่วงล่างนุ่มแต่ยังคล่องแคล่ว เอกลักษณ์ชัดเจนว่าคือขุมพลังไฟฟ้า S แสดงสถานะของความเป็นกลางใช้งานได้ครอบคลุมมีอรรถประโยชน์พื้นฐานตามแบบฉบับที่รถ Hot Hatch 3ประตูควรจะเป็น John Cooper Works ฉายภาพของความสนุกตื่นเต้นเร้าใจ No Drama ไปได้สุดตารางของสายซิ่ง และทั้งหมดเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เคยจางหาย ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ มินิก็ยังคงเป็นมินิ และกลิ่นอายความเป็นปัจเจกพวกนี้นี่แหละ คือสิ่งที่ถ้าคุณได้มาลองขับเองก็จะรู้เลยว่าไม่มีใครมาแทนที่ตัวตนของ mini Cooper ได้ และมาถึงจุดสิ้นสุดของการตัดสินใจ เหตุผลคงเป็นเพียงแค่ลมปาก ผมเติ้ล Drive World ขอบคุณครับ